น้องเฟิร์สจะกอบกู้ชื่อเสียง
แชร์ไหนในกลุ่มโรตีนะพี่นะ
เฮ้ยฮัลโหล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 ครับ
ของเรา ให้คงอยู่เอาไว้
เอ้ยพี่ได้เซตอะไรเนี่ย
ฮัลโหล
ยัง
ฮัลโหลมีใครได้ยินกูไหม
ได้ยินทำไม
ไม่ได้ยิน
ไอ้เล่กูขอเซ็ตหมื่นลุงหน่อยดิ
เอากี่เซตดีครับเตี่ย
ขอร้องเพลงสด
สัก20 กว่าเซตอะ
ไอ้เซตไหนมันถึกกว่า
ผง
ได้ปะล่ะ
วะเลขอะไรเลขอะไร
สำแดง ฤทธา
แป๊บนึงพี่เดี๋ยว
อยากได้สัก20 เซตอะเล่
นะบัดนี้เอ้ยเฮียมีคนมาหากู
กำลังลงครับกำลังลงแป๊บ
มีคนมาหากู4 โมงโนเกียวิ่งอยู่ที่ตีน
มา ของมาของมาของมาดิ
เฮ้ยดึงกูก่อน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 
มันมี 2K สีฟ้าแล้วก็หมื่นสีแดงพี่
เล่พี่อยาก
แล้วก็ 30K ฮาโลวีน
เนี่ยพี่ได้สีฟ้ามาสี่เซตอะ
โอ้ฮัลโหลหาคน
ครับผม
สีฟ้ามันเป็นเซตอะไรวะ
เจ็ดโคตรเปาะเลยเฮีย
2,000ใหม่ครับ 2,000ใหม่
ใช่อะแล้วไอ้เซต
ยิง
นายมาหาคนหนึ่งหนึ่ง
เซตไหนมันถึกกว่าวะเดี๋ยวดูก่อน
ผมครับ
นาย มากับผมมา
ผม เลขสุดท้ายเลยพี่เลขสุดท้ายเลย
เซตหนึ่ง
โอเคดีเลย
94เอ้ย91นี่ว่ะ91เอ้ย9 93อันนี้เก้าอะไรวะ94อันนี้
เอ้ยขอเซ็ตหน่อย
ไม่เซ็ตมันบังเลยพี่ 30K โตอ่ะ
ใช่เออโอเค
2,000ใหม่
ปิดไม่ปิดไม่ เลขอะไรอ่ะ
สุดท้ายเลยครับเลขสุดท้ายเลย
รับ อุ้ยเชี่ยมันไม่ถึกเลยอ่ะ
ไม่ถึกพี่โคตรบางเลย2,000ใหม่ยิงหัว2 เม็ดเอง
เฮ้ยเชี่ย
ผมโดนดีหมดเลย
มันเซตไหนมันถึกบ้างวะเซตนี้มันไม่เห็นถึกเลยอ่ะ มันก็ดีอยู่นะเซตเนี้ย เอ้ยมันใช้เมกอะไรวะ อ๋อเมกนี้นี่หว่า เฮ้ยเองเมาดิเอาเองไม่ออกมาละ
แป๊บนึงพี่ผมโพสตามพี่ก่อนเด้อย่ารีบเด้อุตส่าห์เทไปแล้ว
เอ้ยพี่ได้เซตอะไรวะเซตฟ้าอะ เอ้ยนายเราขอปืนดิเราขอปืนได้ปะเราขอปืนผมขอปืนได้ปะ
2,000 ใหม่เดี๋ยวผมโพสตามพี่ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเอาของก่อนแป๊บนึง
ตามผมมารับโปรใหม่โปรเนี่ยเซตฟ้าเซตอะไรวะเซต2 3K หรือเปล่า 2K หรือเปล่า
คนเข้าไปอีก
โอ้โหเหลือ2เซตละ โอ้โห ไอ้เหี้ยมันเล่นลุมอ่ะไอ้เหี้ย โดนลุมอุ้ยเหี้ยโดนลุมจังวะ เยอะจังวะ
โคตรเยอะเลยพี่แตกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้เลยเหี้ยได้แค่ได้แต่หัวไอ้เหี้ยเวน
โอ้โห
ไอ้เอ็งมันเอ็งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมันตี้กันเต็มเลยอ่ะ
ผม โอ้มันเตรียมตี10 คนนะพี่
มันตี้กันเยอะเอาดิเอาดิเอาดิเนี่ยเอา
หลังหลัง
เอาเซตฟ้าก่อน เฮ้ยเหี้ยแตก
แตกหนึ่งพี่ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เฮ้ยพี่โดนว่ะไอ้เหี้ยพี่จะตาย เก็บปืนไว้เก็บปืนไว้เก็บปืนหลัง
โอ้โห เก็บไม่ได้ผมจะตายผมจะตาย กูแตกกูแตกโอ้โหพี่
เก็บได้ว่ะไอ้เหี้ยเก็บหัวก่อนได้แล้ว เก็บได้ว่ะ ขาดปืนอ่ะปืนไม่ได้
ผมมีปืนผมมีปืน
เดี๋ยวค่อยเอากับพี่ก็ได้เดี๋ยวเล่นก่อน ไอ้เหี้ยเยอะนะคนเยอะนะ
มาแล้วมาแล้ว
แตกหนึ่งแตกหนึ่งโอ้ยเหี้ยพี่จะตายพี่จะตายโอ้ยนิดเดียว โดนผมโดนตุยหลังทุกทีเลย
โคตรเยอะเลยคนนี้
โอ้ยเหี้ยมันตีกัน เฮ้ยอย่าออกไปเยอะไอ้เหี้ยมันตีกันหมดเลยอะ
<laughs> ดูดิ
เฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเยอะเยอะเยอะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยสวยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เฮ้ยเซตอะไรวะเนี่ย
2K เก้า แตกหนึ่งพี่แตกหนึ่ง ผมได้ตัวผมได้ตัว
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยเก็บปืนไม่ได้
ผมยิงได้ตัวนึงไม่เป็นไรเอาไหม
เหี้ยไอ้นี่ไอ้เหี้ยนี่ไม่ตาย โอ้ยเหี้ยจะตายไอ้เหี้ยนี่เลย
ระวัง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 
ไอ้เหี้ยนี่ตุยหลังจังวะไอ้เหี้ยนี่เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลย เฮ้ยเหี้ยมันไม่ตายได้ไงวะ
โอ้โหหลังยิง
เอาเหี้ยนี่ก่อน
อุ้ย
โดนตุยหลัง
เออ
ไอ้เหี้ยมืด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมืด
หัว3 เม็ดแม่งไม่แตกวะ
เออ
หัวทุกเม็ด
เล่นยากว่ะ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง หลัง
ผมมืดผมมืดโอ้ผมมืดผมมืดผมมืดมืดตึ๊บเลยสัตว์มืดตึ๊บเลย
แตกสองแตกสอง
โอ้โหเตะ
เฮ้ยเหี้ยมันโหดเกินไปแล้ว แตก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 โอ้ยอะ
โอ้หมื่นแม่งยิง 60,000
เหี้ยมันหลอยจากตึกอ่ะ มันหลอยจากตึกอ่ะ
เดี๋ยวเราไปตึกก็ได้พี่เราไปตึกก็ได้
เออเป็นตึกจุกได้เหรอ ตัวละครวิ่งไม่ไวเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออวิ่งไม่ไวเลยอ่ะ
ก็ผมตัว150นะ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวของผมตัวเก่าแต่ว่าโปรโมชั่นเก่าของพี่ตัวละครใหม่ไหมวะตัวละครผู้ชาย
ไหนวะ เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเอาตัวละคร
อ๋อตัวเดียวกัน
เดี๋ยวพี่ไปเอาตัวละครนี้ดีกว่าตัวนี้เป็นตัวแจกแน่เลย เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นตัววิ่งไว ใช่ อังวะ
เอ้ยผมได้ของแล้ว
เนี่ย นี่ตัวละครเนี่ยนี่ตัวละครอะไรเนี่ย
ผมได้
นี่ตัวละครใหม่ใหม่ไหม
แป๊บนึงพี่ผม SSI ของแล้วแป๊บนึงขอของแป๊บ
เลขอะไรวะ
ตัวใหม่มันเป็นตัวนาไอใครไอตัวแก๊งนารูโตะตัวเยี่ยอะไรซาสึเกะ ใช่ไหมวะ มันเป็นตัวผู้หญิงผมยาวตัว150ตัวเก่าตัวผู้ชายมีสีแดงข้างๆ
โอ้ยเหี้ยมืดเลย
เล็กหนึ่งพี่เล็กหนึ่งเล็กหนึ่ง
เนี่ยตีแล้วตีแล้ว